สวัสดีค่ะโค้ชวันนี้โค้ชนิยาก็จะมีตัวนี้นะคะตัวเทมเป้เนี่ยก็จากถั่วเหลืองเนี่ยค่ะเอาไปหมักนะคะเป็นโปรตีนสูงมากนะคะทดแทนเนื้อสัตว์เลยแล้วก็กากใยนี่สูงมากๆสร้างภูมิคุ้มกันให้เรานะคะแล้วก็มี B12 เพราะแล้วในถั่วชนิดอื่นเนี่ยจะมีน้อยมากๆขับถ่ายเราจะดีมากๆเลยนะอบให้มันหอมรสมันจะได้กลมกล่อมนะแครอทนะคะแครอทเบต้าแคโรทีนเยอะมากๆจะช่วยดูแลสายตาแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะจะกรอบกว่าแล้วก็เก็บไว้ได้นานกว่าการข้อเข่าเสื่อมข้อเข่ากระเทียมเนี่ยจะช่วยลดคอเลสเตอรอลของเรานะคะเนี่ยค่ะโขลกมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วหอมหอมหอมเราใช้กระเทียมไทยนะคะดอกเกลือที่โค้ชเนี่ยใช้เนี่ยสมดุลเลือดของเรานะคะแล้วก็ช่วยลดความดันด้วยนะคะพอผักเนี่ยจะสร้างเอนไซม์ในร่างกายเรา กากใยอาหารให้เราระบบขับถ่ายดีพอระบบขับถ่ายดีร่างกายเลือดมันสามารถจะเป็นเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายที่ไขมันที่ไม่ดีมันก็จะไหลออกไปเลือกซื้อมะนาวนะคะถ้าเปลือกบางๆเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีค่ะน้ำมันจะเยอะถ้าสมมติว่ากดแล้วแข็งๆอย่าเลือกนะคะเพราะว่าน้ำมันนิดเดียวเองเราจะได้น้อยมากนะเทคนิคในการเลือกมะนาวนะคะเพราะมะนาวเนี่ยมีส่วนล้างไขมันในลำไส้เราแล้วก็เนี่ยมันมีทานเข้าไปเนี่ยมันจะไล่ไขมันไม่ดีออกจากร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันความจำนะคะให้ความจำดีมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยนะคะเปี๊ยะนะคะเนี่ยใบปอเปี๊ยะคนยาก็เดี๋ยวแช่น้ำนิดนึงนะคะเราก็แช่ในน้ำก่อนนะคะ เนี่ยใส่แครอทเราก็ผักวางลงค่ะสัก2ชิ้นนะคะเนี่ยค่ะเทมเป้ใส่เข้าไปนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยทำง่ายแล้วก็สะดวกใส่ผักไปนะคะแล้วก็เอาแครอทเนี่ยใส่เข้าไปนะคะเนี่ยแครอทนะคะแล้วก็แตงกวา เพิ่มความสดชื่นนะคะเนี่ยแล้วก็ห่อเข้าไปเนี่ย ง่ายๆสูตรนี้ง่ายมากเลย อร่อยด้วยแล้วง่ายด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วคนที่ไม่ชอบผักมากๆเลยไม่ชอบทานผักก็ทานได้นะคะเพราะผักตัวนี้มันจะ ไม่มันจะออกรสหวานๆนิดนึงนะคะไม่ขมมากค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขอบีดหั่นหน่อยนะคะเพราะว่า เนี่ยเราก็เอาโถมานะคะแล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะเนี่ยไม่ต้องมากนะคะแมกนีเซียมแล้วก็ปรับสมดุลเลือดมะนาวไป1ช้อนนะคะใส่กระเทียมเข้าไปนะคะเนี่ยใส่กระเทียม เพิ่มความหวานด้วยตาลช่อดอกมะพร้าวเนี่ยค่า GI จะต่ำแล้วก็ความหวานนะก็จะน้อยกว่าน้ำผึ้งโพแทสเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กรดอะมิโนที่ละแล้วแต่ใครชอบหวานมากหรือหวานน้อยนะคะคนยาก็ใช้ประมาณเท่านี้นะคะใส่ตัวนี้ค่ะอะโวคาโดเข้าไปนะคะถ้าใครที่ชอบรสเผ็ดนะคะก็ใส่พริกเข้าไปไม่เอาเผ็ด อันนี้ก็แจ๋วแล้วค่ะเนี่ยค่ะเราก็ใส่เนี่ยค่ะอะโวคาโดเข้าไปค่ะ ยีก่อนนะคะ ยีให้มันเข้าเนื้อค่ะก็ชิมสักนิดนึงนะคะรสอะไรแล้วแต่ชอบนะคะ หวานน้อยไปหน่อยนึงนะนิดนึงเพราะความหวานมันน้อยกว่าน้ำผึ้งเราไม่ต้องกลัวนะคะหวานอีกหน่อยนึงนะคะไม่ทำลายสุขภาพทำเพิ่มความสดชื่นนิดนึงนะคะ ระหว่างวันที่เราทำงานเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็ตักดีถ้วยพอดีนะคะเมนูเนี่ยค่ะง่ายๆเลยค่ะเนี่ยสูตรเนี่ยที่โค้ชยาทานอยู่เนี่ยค่ะมันจะช่วยมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่รักสุขภาพและไม่ทานเนื้อสัตว์มันจะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ